สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณ คนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะ ใช่พลังงานของคุณไหมนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ ขอดูฝั่งคุณก่อนเลย พลังงานของคุณ มีคนที่เกี่ยวข้องกับพ่อม่ายแม่ม่าย ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือตัวคุณเองเป็นม่ายก็ได้นะ คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นกรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ระดับหนึ่งแล้ว เจอคนคนนี้ผ่านเครื่องมือสื่อสาร ผ่านงานได้นะคะ แล้วก็ คนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ยอาจจะเด็กกว่าคุณได้นะ พลังงานชาวธาตุไฟ ชาวธาตุดินขึ้นมานะคะ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจ ชาวราศีพิจิก มาดูหน่อยนะคะ เป็นยังไงบ้าง คุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ นักลงทุน เป็นคนที่มีอำนาจในการสั่งการ เป็นคนที่อ่อนโยน ใจดี ใส่ใจผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ย ความรักครั้งนี้นะคะ นกรู้สึกว่าตัวคุณเอง มีความนิ่งพอสมควร คุณรักเขานะคะ คุณมีความรู้สึกที่มั่นคงให้กับเขา คุณใจเย็นน่ะ คุณใจเย็นที่จะรอเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณรักเขามากๆนะ นกว่าคุณทั้งคู่รักกัน ขึ้นไพ่สองถ้วยนะคะ มาดูซิ พลังงานชาวธาตุน้ำขึ้นมา ชาวราศีเมษ ตัวคุณอยากได้ความชัดเจนนะ อยากได้ความชัดเจน อยากที่จะ ลงหลักปักฐานกับคนคนนี้แล้ว คือคุณมีความพร้อมที่จะรัก พร้อมที่จะ เลือกนะคะ คุณเลือกคนคนนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ชัดเจนกับคุณหรือเปล่า แล้วคุณก็เหมือนกับอยากจะถอยห่างออกมานะ คุณกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่ มีเสน่ห์ดูดีโดดเด่นนะคะ หรือบางท่านบางคนเป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะ พลังงานของชาวธาตุลมขึ้นมา คนทางไกลชาวต่างชาติได้วิศวกร ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางด้านภาษาได้นะคะ ตัวคุณเองอ่ะ เหมือน คุณมีความรู้สึก แข็งแกร่งมากขึ้น คุณกลับมาที่ตัวเอง กลับมาโฟกัสเรื่องการงาน ความมั่นคงในชีวิต คุณเงียบคุณนิ่ง คุณส่องเขาอยู่นะคะ คุณให้ความสนใจเขาอยู่นะ แต่คุณเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะค่ะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ทำไมเขามีแรงดึงดูดกับเรามากเลย ทำไมเราถึงเอาเขาออกจากหัวไม่ได้นะคะ หรือเรารู้สึกว่าเนี่ยเขาเจ้าชู้นะ เขามีเสน่ห์ หรือบางคนรู้สึกว่าคนคนนี้ทำให้เรารู้สึก ผิดหวังเสียใจ นะคะ มาดูฝั่งเขากันบ้างนะคะ ฝั่งเขาเป็นยังไง คนที่คุณถามถึง ฝั่งเขาก็นิ่ง ก็ส่องคุณเหมือนกันนะคะ คนคนนี้ โอ้ย เขาคิดได้เกี่ยวกับเรื่องของคุณแล้วนะคะ เขาคิดได้แล้ว เขาอยากจะกลับเข้ามาแก้ไข ทุกสิ่งทุกอย่าง ในเวลานี้คุณคือคนที่ดีที่สุด ถ้าเขามีคนคุยมีตัวเลือกอื่นๆนะคะ นกมองว่าเขาจะเคลียร์ เขาจะจัดการนะคะ จัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยเพื่อที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ อยากได้รับโอกาส อยากมาเปิดเผยความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนั่นเองนะคะ หรือนะคะ บางคนน่ะ เขาอาจจะไม่ได้มีคนอื่นหรอก แต่ว่าเขาเหมือนเป็นคนที่ สับสนในตัวเองไหม ไม่แน่ใจว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา แต่ตอนนี้เขาชัดเจนในใจแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณน่ะ แล้วเขาก็อยากที่จะมาเปิดเผยความรู้สึกทั้งหมดให้กับคุณได้รับรู้ด้วย การเงียบนิ่งของเขานะคะ ใช่ว่าเขาจะไม่คิดถึงคุณนะ นกมองว่าเขายังมีคุณอยู่ในใจเสมอ เนี่ย เขาคิดว่าคุณอะไปจากเขาแล้ว ไปจากเขาแล้วเนี่ย เขาอยากมาง้อคุณ เขากำลังจะเข้าหาคุณนะคะ คนคนนี้นกรู้สึกว่าการที่เขา พูดอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะเอาชนะคุณหรือไม่ยอมคุณเนี่ย ตอนนี้มีความรู้สึกว่า เขาไม่ได้อะไรเลยนะคะ จากการที่เขามีอีโก้สูงหรือไม่ยอมรับ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอะในเวลานี้ เขาชัดเจนอย่างมากเลยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เดี๋ยวนกขอจิบน้ำนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณอะ มากมายจริงๆนะคะ ในวันที่คุณถอยห่างจากเขา เขายิ่งชัดเจนในใจว่าเขารู้สึกกับคุณมากๆนะคะ คนคนนี้ธาตุน้ำขึ้นมาเนาะ เขาคิดถึงคุณน่ะ คิดถึงมากนะคะ บางท่านบางคนมีวัยที่แตกต่างกัน คนทางไกลได้นะคะ เจอกันผ่านโลกออนไลน์ เขาคิดแล้วแหละว่าเขาอยากที่จะชัดเจน อยากจะมั่นคงกับคุณ อยากจะมีอนาคตร่วมกันกับคุณนะคะ ต่อให้คุณมีกำแพงกับเขามากแค่ไหน เขาก็จะสู้ เขาก็จะพิสูจน์ตัวเองเพื่อคุณนะคะ เพราะว่าในเวลานี้ เขาได้ รู้ซึ้งแล้วว่าคุณเนี่ยสำคัญกับเขาแค่ไหน เขารู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ คุณมีค่ามากๆอ่ะ เขาไม่ยอมที่จะปล่อยเหรียญนี้ไปได้นะคะ ก็คือคุณสำคัญ คุณมีค่านะ เขาคิดถึงคุณ เขารักคุณ อยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คุณจะได้รับความชัดเจนนะคะ มาดูแนวโน้มหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้าง คนที่จบกันไปแล้วจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ คนที่ความสัมพันธ์กำลังมีปัญหาก็ เขาจะรักษาความสัมพันธ์นี้ เนี่ย คนคนนี้ก็เป็นคนที่เคยมีอดีตนะคะ บางคนไปเจอกับคนที่เขากลัว เขาไม่กล้าเสี่ยงกับความรัก เขากลัวที่จะโดนหลอก เขากลัวที่จะผิดหวัง กลัวที่จะเสียใจ เขาตัดสินใจแล้วนะคะ ที่จะ ชัดเจนกับคุณ เขาตัดสินใจแล้วว่า เขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณ 10 ไม้ เขาอยากที่จะจริงจัง แล้วก็ทุ่มเทในความรักครั้งนี้ค่ะ คุณเป็นที่รักอย่างแน่นอนนะ นกรู้สึกว่าต่อให้คุณจะจบกันไปแล้ว คนคนนี้เขาก็ยังอยากที่จะกลับมาสานต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือถ้าคุณกำลังแบบ ระหองระแหงกันอยู่เนี่ยนะ นกมองว่าเขาจะเห็นถึง ความดีงามในตัวคุณ เขาจะรู้ใจตัวเอง เขาจะกลับมาทุ่มเทแล้วก็พยายามมากขึ้น คือจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณก็ไม่ได้คาดคิดคาดฝันว่าเขาจะเปลี่ยนได้ขนาดนี้นะคะ เขาจะไม่ดื้อกับคุณอีกแล้วนะ คนคนนี้ เขาจะไม่กลัวที่จะรัก เขาจะไม่กลัวที่จะ ฟันฝ่าอุปสรรคใดๆอีกแล้วนะคะ บางคนน่ะกลัวนะคะ กลัวกับปัญหานะคะ คือ เขาเรียกว่าอะไรอะจิตไม่แกร่งหรือเปล่าคือเหมือนกับ บางคนอะรู้ว่าการที่จะมีคอมมิตเมนต์น่ะมันจะต้องมีความรับผิดชอบเนาะ คือต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่พร้อมที่จะมีก็ไม่กล้าที่จะรักอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้นะคะเขาไม่หวั่นเลยเห็นไหมเพราะว่าคุณคือความสุขของเขา เขารู้แล้วว่าเขาอยู่กับคุณเนี่ยเขามีความสุขมากๆคุณเหมือนเป็น ดวงตะวันของเขาเป็น ความสุข เป็นสีสันในชีวิตเขาเป็นความสดใสนะคะ เขาจะจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะคะ เนี่ยสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปนะคุณไม่ต้องกลัวนะคะมันไม่ได้สูญเปล่านะคนคนนี้เขาจะตอบแทนให้กับคุณ อย่างมหาศาลนะ การเปลี่ยนแปลงนะคะการวนกลับมาของใครบางคน คนที่แบบบางทีเขาไม่ใส่ใจคุณเท่าที่ควรอะที่ผ่านมา ตอนนี้เขาจะกลับมาเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะคะ เป็นคนที่รักคุณคนที่ใส่ใจคุณคุณจะมีความสุขมากๆเขารู้สึกผิดแล้วนะคะแล้วเขาก็จะกลับเข้ามาทุ่มเท ในความรักครั้งนี้นะ คุณจะเป็นฝ่ายได้รับบ้างนะคะหลังจากที่ ก่อนหน้านี้คุณก็น่าจะเป็น คนให้มาตลอดนะคะ มาดูข้อความเพิ่มเติมจากเขากันนะคะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ข้อความเพิ่มเติมนะคะ อย่าเกลียดกันได้ไหมคิดถึงเธอเสมอ อยากให้เธอรักฉัน ทุกวันเป็นวันที่ดีเพราะมีเธออยู่เคียงข้างกันอย่าไปไหนนะ ให้ฉันได้ทำในสิ่งที่ควร เขาอยากจะกลับมาทำเพื่อคุณหรือหลังจากเนี้ย เขาอยากจะทำอะไรดีๆเพื่อคุณเพื่อความรักครั้งนี้นะคะ อยากรู้จักเธอแม้เพียงเสี้ยวนาที I want to tell you how I feel เขาอยากบอกความรู้สึกของเขาอะนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ You are perfect นะคะคุณสมบูรณ์แบบที่สุดในสายตาเขาแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะได้ปรับความเข้าใจกัน เธอคือคนที่ใช่นะคะประมาณนี้นะ วันนี้นกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะขอบคุณมากมายเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ